มื้อนี้สิต้มปลาข่อเด้อครับพี่น้อง ต้มปลาข่อ ต้มปลาข่อใหญ่กับปลาข่อน้อยละพี่น้อง สิต้มใส่บักกอก ส้มบักกอก นี่ครับ เดี๋ยวขอตัวเฮ็ดก่อนพี่น้อง แซ่บๆ เบิ่งพี่น้อง ต้มใส่ส้มบักกอกเด้อพี่น้อง ใส่ยอดผักติ้ว โอเคครับพี่น้อง รอติดตามครับผม รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับผม หม้อเดือดแล้วครับพี่น้อง ผมใส่บักกอกไปหกหน่วยเนี่ยพี่น้องเนี่ย ผมใส่บักกอกไปหกหน่วย แล้วก็ปลาร้า ข่า ตะไคร้ ผมใส่เบิดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง อันนี้ปลาของเฮาครับพี่น้อง ปลาสองตัว ใส่ลงไปเลย โอ้โห เต็มหม้อปะลู ปิดฝาไว้ครับพี่น้อง รอปลาสุก โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดเลย ใส่ยอดผักติ้วลงไป ยอดผักติ้ว ดอกผักติ้ว ยอดผักติ้วครับ ใส่ลงไปเลย เพิ่มความอร่อย เพิ่มความกลมกล่อม ใส่ลงไป เอาไว้หลายมื้อเลยพี่น้อง ยอดผักติ้วก็ได้ กว่าสิได้แกง บ่เป็นหยังเนาะ แซ่บคือเก่า ผงปรุงรส ใส่ลงไปเลย โอ้โห พี่น้อง เบิ่งสีสันแล้วบ่ต้องห่วงครับผม ผงนัวใส่ลงไปพี่น้อง โอ้โห เป็นตาแซ่บสิเนาะ น้ำปลาแท้ใส่ลงไป หอมห่วยๆ หอมห่วยๆ เนาะ ซิมเบิ่งน้ำก่อนพี่น้อง เออ เป็นตาแซ่บแท้วะ เบิ่งน้ำ โอ้ย คักเลย คักเลยพี่น้องเอ้ย ผักขะแยง หอมชีครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย สุกแล้ว บ่ต้องฟังเสียง อื้อหือ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนดึกๆ นี่แหละ ประมาณ 3 ทุ่มเกือบ 4 ทุ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาๆ ครับพี่น้อง คือเก่าละบ่าวปู มื้อนี้ต้มปลาข่อใส่บักส้มมะกอกกับส้มผักติ้วครับ กับส้มยอดผักติ้ว ผักติ้วดอก โอ้ พี่น้องเบิ่งน้ำสีแดงครึ่งเลย มาๆ พี่น้อง ข้าวสองห่อคือเก่าละ นี่ครับ ข้าวเน้นๆ กับครับ พี่น้อง มาๆ จวดจ้าดแน่นอนพี่น้อง โอ้ย เบิ่งน้ำ เบิ่งสีน้ำแล้วก็ อื้อหือ ส้มมะกอกใส่กับผักติ้วนี่ โอ้ย เนื้อขาวโบ๊ะเลยปลาข่อ ปลาข่อถืกเบ็ด แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ส้มพอดี มันจะเข้ากันพอดีเลยพี่น้อง อันนี้ยอดผักติ้วนี่ ปกติเขาเอาไปซุปเลยพี่น้อง จักมื้อผมสิเอามาซุปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แซ่บตัวละ ยำหมูหันยอดผักติ้วไหม มันออกเปรี้ยวๆ ออกแบบกลมกล่อมเลยล่ะ จักมื้อผมจะเอามาซุปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ พี่น้อง กินเย็นนี่ต้องมีเปรี้ยวแน่นอน แต่เปรี้ยวบักกอก เปรี้ยวส้มผักติ้วมันเปรี้ยวแซ่บ มันสิแตกต่างกันกับเปรี้ยวบักขามเปียกเด้พี่น้อง เน้นกับ เน้นกับ อันนี้ข่า สมุนไพรล้วนๆ มันต้านโรคเด้พี่น้อง สมุนไพรนี่ คนเฮามีโรคซุคนแหละ แต่หากอยู่ในตัวแต่เฮา ว่าจะต้านเขาอยู่บ่นะครับ ถ้าต้านเขาอยู่ก็อยู่ได้ ถ้าต้านเขาบ่อยู่เขาก็ทำลายแต่เฮาแค่นั้นแหละ โรคภัยซุมื้อ มีโรคซุคน ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ ต้มปลาต้องซดฮ้อน แซ่บพี่น้อง บ่คาวบ่หยังเลย ระวังแหน่แต่ก้างปลาแดก ใส่อยู่ไสน้อ นี่ใส่อยู่นี่ โอ้โหย ใส่กับหนังท้องนี่ เฉพาะใส่กับหนังท้องก็อิ่มแล้วพี่น้อง บ่มีไข่บ่ ไข่บ่ทันไข่ คือไข่ออกแล้ว เข้าบ้านดึกเนี่ยพี่น้อง 3 ทุ่มหมดละ 2 ทุ่มกว่า หาเงินใช้ก่อนพี่น้อง ช่วงนี้ใกล้เทศกาลแล้ว บ่าวปูจักสิได้ไปไส คันบ่ได้ไปไสก็อยู่แถวนี้ละ หากินหาอยากอยู่นี่แหละพี่น้อง บ้านเฮาก็แล้ง บ้านเฮาคนหากินก็ตำกันอยู่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ย คนหากินหลาย มันคือสมัยก่อนเด้ สมัยนี้ยามคืนยามเว็นเนี่ยเต็ม บ่มีคนนอน พวกนอนก็บ่นอนก็มีเด้พี่น้อง อยู่บ้านเฮา พวกหาซอดก็มี พวกทำลาย โอ้ย ผักติ้วแม่พี่น้อง แซ่บ นี่ผักติ้ว ลองเด้อพี่น้อง เริ่มเปรี้ยวแหน่จักหน่อยแล้วเด้ <laughs> มะกอกหกหน่วยพุ้นเนาะ กับยอดผักติ้วลงไปอีก เนื้อแน่น เนื้อปัก ปลาข่อมีหลายสายพันธุ์เลยพี่น้อง คันบักตัวยาวหัวสั้นนี่บ่นั่น บ่ได้เรื่องปานใด นั่นปลาข่อมันออกจากบ่อเลี้ยงเขา ตัวนั้นบ่ได้เรื่อง เบิ่งก้างไว้นำพี่น้อง ผมบอกเลยว่า เมนูนี่บ่ได้กินง่ายๆเลยพี่น้อง เฉพาะเครื่องปรุงนี่นะ ปาไป 100 กว่าบาทเลยพี่น้อง เฉพาะผัก เฉพาะผักพวกบักกอกพวกนี้ ผมจะบอกเลยว่าบ่ได้กินง่ายๆ บักกอกสามหน่วย 10 อ๋อ หกหน่วยก็ 20 พู้นล่ะพี่น้อง ผักขะแยงกำละ 10 บาท สองกำ ผักหอมชีลาวอีก ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด โอ้ย หลายอย่างพี่น้อง เครื่องปรุง พี่น้องอาจจะว่า โอ้ย จ่มอีหยัง บ่ได้จ่มครับ นี่เว้าให้ฟัง หมายถึงว่าแบบเวลาที่เฮาเฮ็ดกับข้าวแต่ละเทื่อนี่ ใช้งบประมาณบ่น้อยคือกันนะครับพี่น้อง ข้าวหมดแล้วพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง บ่าวปูก็บอกเลยว่าแซ่บ จะได้ก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ คลิปนี้ ต้มปลาข่อใส่บักกอกนา แล้วก็ยอดผักติ้ว ดอกผักติ้วพร้อม แล้วก็ใส่หอม ผักชีลาว ผักขะแยงครับ ครบเครื่องเลย สมุนไพรบ้านเฮา ไปแล้วครับ คลิปนี้ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อครับ ซอยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวปูสะออนอิสานครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ว่าคลิปหน้าสิไปทางไหน เฮ็ดเมนูอิหยัง เดี๋ยวคอยติดตามกันเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ